สวัสดีครับ ผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดความจริงอย่างหนึ่ง ตลอดระยะเวลาผมทำคลิปมาหนึ่งปีกว่านะ คนที่หมดเยอะหรือคนที่หมดน้อย มันจะมีสี่ข้อนี้อยู่ในตัวนะครับ ทุกคนเห็นข้อความที่ขึ้น หน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือยัง นั่นคือการมีเงินในบัญชีนะครับ แน่นอน ถ้าเรามียังไงเราก็เล่น ถ้าใจมันอยากฝากอยากเติม หรือมีความโลภอยากได้ แล้วก็คือการไม่ยอมแพ้นะครับ คนเล่นพนันทุกคนเนี่ย พวกคุณน่ะโกหกผมไม่ได้หรอก ถ้าคุณเสียเยอะ ยังไงคุณก็นอนไม่หลับ กินข้าวก็ไม่ได้ แล้วสมมติถ้ายังมีเงินในบัญชีนะครับ จะต้องเล่น เพื่อตามทุนที่ตัวเองเสียไปกลับมาคืนให้ได้ ไม่รู้แหละ ว่ายอดเงินของเรามีเท่าไหร่ จะต้องไปตามล่า เงินที่เราโอนไปในแต่ละครั้งให้ได้ แต่โดยความเป็นจริงแล้วนะครับ สมมติถ้าเราเสียแค่ สามหมื่น เนี่ย เรามีเงินในบัญชี สามแสน เนี่ย เรายังตามกลับมาไม่ได้เลย มีแต่เสียเพิ่มนะครับ มันเป็นเรื่องจริง บางคนน่ะ เสียแค่พันเดียวเอง แต่เอาเงิน หนึ่งแสน บาท ก็คือเงินเก็บของตัวเองไปตามนะครับ และสุดท้าย ควายก็หาย เข้าป่าลึกตัวเองก็หาไม่เจอ สุดท้ายก็หลงอยู่ในนั้นแหละ ก็คือหมดตัวนะครับ หาทางออกไม่ได้ นี่คืออุปมานะครับ แล้วต่อไปก็คือการอยู่คนเดียว แน่นอนนะครับ สำคัญที่สุดเลย ผมทำคลิปมาประมาณ เกือบหกร้อยคลิป ส่วนมากคนที่เสีย จะอยู่คนเดียว อย่างคนที่หมดเป็นล้านหรือหลายล้านเนี่ย จะไม่มีใครช่วยคิดนะครับ จะตัดสินใจด้วยตัวเองตลอด เดิมพันแบบไม่ยั้งเลย ปรับเบสด้วยตัวเอง หรือไม่บางคนนะครับ เพื่อนพยายามเตือนแล้ว แต่เราก็ไม่ฟัง เราดื้อเรารั้น เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าเรามีเงินในบัญชี เราเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่เราเคยได้กำไรจากมัน เราเคยแทงแบบนี้เราเคยเล่นแบบนี้ แต่ถ้ามีคนมาเตือนเราขอให้เราหยุดนะครับตั้งสติก่อน ถ้าเราดันทุรังยังไงก็หมด ยกตัวอย่างง่ายๆเลย นายแดงอ่ะ เล่นพนันออนไลน์ตอนสองทุ่ม สมมติณตอนนั้นเนี่ยนายแดงมีเงินในบัญชีอยู่ หนึ่งแสนบาท เล่นไปเล่นมามันนะครับ เดี๋ยวฝากเดี๋ยวโอนเดี๋ยวฝากเดี๋ยวโอนอยู่งั้นแหละ สุดท้ายเงินหมด ผมถามทุกคนหน่อย ทุกคนคิดว่าคืนนั้นนายแดงนอนหลับไหม เอาความรู้สึกของตัวเองเลยก็ได้ ทุกคนก็บอกว่าพี่อ๊อฟผมว่ายังไงก็ไม่หลับ ตานี่จะแจ้งเลย คิดถึงเงินที่ตัวเองโอนไป คิดถึงหนี้สินต่างๆแล้วกับข้าวที่นายแดงซื้อ มาไว้กินนะครับ อาจได้ทิ้งเลยยังไงก็กินไม่ลงแค่ช้อนเดียวก็กินไม่ได้ เอาเถอะนะผมพูดไม่ผิดแน่นอน นี่แหละครับคือการทำตามใจแล้วก็อยู่คนเดียว มันเป็นแบบนี้จริงๆส่วนต่อไปก็คือเวลาว่าง อ่ะผมไม่ขอพูดถึงแปดชั่วโมงนะครับคือการทำงานของพวกเรา ผมเอาแค่สิบหกชั่วโมงที่เหลือ มีหลายคนมาก ไปพลาดท่าให้บาคาร่าสล็อตอะไรต่างๆหรือการพนันทุกชนิดหลังจากเวลาทำงาน นี่แหละ ถึงผมพยายามพูดและย้ำเตือนเสมอ ว่าเวลาว่างน่ะมันเป็นโรงละครแห่งความชั่ววงเล็บของคนเล่นพนัน ว่างไม่ได้เลย เดี๋ยวก็เลื่อนหา เดี๋ยวก็มีความอยาก เดี๋ยวก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่มีเงินในบัญชีนะครับ ไม่อยากใช้ ผมเองก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่เหมือนกัน มีลูกศิษย์ของผมหลายคน แสดงความคิดเห็นคนเองเข้ามาในไลน์นะครับ ก็คืออยากได้รองเท้าคู่หนึ่ง ไม่ยอมเอาเงินในบัญชีซื้อ ไปหาเอาจากเว็บพนัน รองเท้าเนี่ยคู่ละห้าร้อย ตอนแรกก็ได้กำไรอยู่ หรือไม่ขาดทุนนิดหน่อยก็ไม่ยอมเอาเงินเติมนะครับ ไม่ยอม แจ้งถอน เอาเงินกำไรมาซื้อ สุดท้ายเล่นไปเล่นมาหมดเติมเข้าไปใหม่ เพื่อหวังจะตามห้าร้อย สุดท้ายหมดอ่ะเป็นพันหนึ่ง เติมไปใหม่เพื่อจะตามพันหนึ่งกลับมา ตามไปตามมาสุดท้ายหมดเงิน สี่หมื่น บาท จากความคิดแค่รองเท้าคู่เดียว ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้ครับ ความอยากได้ของพวกเรามันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆว่างปุ๊บอยากเป็นนักลงทุนปั๊บเลย ไม่พอใจกับหน้าที่การงานของตัวเอง ไม่ยอมทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก็อยากจะให้เวลาเสียอีกบางคนน่ะจะรอดแล้ว ก็คือห้าทุ่มสี่สิบนาที เพราะว่าถ้าถึงเที่ยงคืนมันก็เป็นของวันใหม่ใช่ไหม เติมเงินเข้าไปเล่นพนัน สนุกสนานขำๆก็พอ จะเอากำไรแค่ร้อยสองร้อย ก็อย่างที่ผมบอกแหละมันก็เหมือนจะได้ แต่การเข้าไปของพวกเราทุกคนน่ะมันหยุดได้ที่ไหนล่ะมันมัน มันมีแสงสีเสียง ยั่วอารมณ์คุณจะตาย แล้วก็ไม่ถอน แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆสิบนาทีหมดห้าหมื่นบางคน เห็นไหมครับมันก็เป็นแบบนี้จริงๆจำเอาไว้เลยนะครับ คนที่ก็ทำเว็บพนันเนี่ย ยังไงเขาก็ได้กำไร เพราะว่าความคิดเห็นของพวกเราเนี่ย มันแตกต่างกันออกไปเสมอ บางคนก็คิดว่าตัวเองเล่นได้ทุกวัน บางคนก็คิดว่ามีสูตร แล้วก็อีกหลายความคิด เพราะมันเกี่ยวข้อง กับความโลภนะครับ นี่แหละกลยุทธ์ของเขา เขามีสิ่งนี้แค่อย่างเดียว เขาสามารถรวยเป็นพันล้านได้ แต่เราไม่ยอมตัดความโลภออกไป เงินของคนอื่นเขาเราก็อยากได้ ทั้งๆที่เรานะครับมีหน้าที่การงาน เงินเดือนก็ตายตัวอยู่แล้ว อยากได้เพิ่ม แล้วผลสุดท้ายเป็นยังไง มันเพิ่มหรือมันลด คนเล่นพนันส่วนใหญ่อะ ลดทุกคนครับ แล้วก็ลดจนหมดตัวด้วย แต่สิ่งที่จะเพิ่มมาคืออะไร ก็คือหนี้สินและคำโกหกไม่ไปไหนเลยนะครับแก้ยากมาก ใครที่ดูในช่องของผมอยู่ ถ้าคุณไม่อยากได้สองคำนี้ ก็ควรหนีออกไกลๆนะครับ อย่ามาใกล้ ความร้อนจากไฟแห่งพนันออนไลน์เนี่ย ใหม่ๆเนี่ย ทุกคนน่ะไม่รู้สึกร้อนหรอก เย็นสบายง่ายๆคนนั้นเล่นได้คนนี้เล่นได้ผมก็อยากได้เหมือนเขาพอผมได้กำไรผมก็โฆษณามันเป็นเรื่องที่เย็นสบายดี แต่พอนานๆไปนะครับ เดี๋ยวก็จะรู้เอง ร้อนรน ทุกข์ใจ มันยิ่งกว่าไฟไหม้อีก หรือไม่ก็โดนช็อตไปเลยนะครับบางคน ช็อตทั้งอนาคต ช็อตทั้งครอบครัว ช็อตทั้งหน้าที่การงานแล้วก็กลายเป็นบุคคลล้มละลายนะครับ เลิกได้เลิก ละได้ละ ใครที่ยังเล่นหนักอยู่ณตอนนี้ก็เบาๆหน่อยนะครับ โดยความหวังดีจากผม แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือห้ามอยู่คนเดียวนะครับ พยายามไปหาเพื่อนคุย ไม่ให้ตัวเองเครียด อย่าให้ตัวเองมีเวลาว่างอย่ากำหนดพื้นที่ให้กับตัวเองนะครับเลิกพนันวันต่อวัน ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ดีเอง ส่วนใครที่เลิกได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ต่อไป ผมไม่เชื่อว่าถ้าเราลงมือทำอะไรสักอย่าง เป็นไปไม่ได้นะครับที่พวกเราทุกคนจะพบความล้มเหลวมันต้องได้อะไรบ้าง ไม่วันนี้ ก็ต้องวันข้างหน้า แสงสว่างเนี่ยเปิดออกแน่นอนวันนี้ยังมืดอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณจะต้องได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจากการกระทำของคุณ มันไม่สูญเปล่าแน่นอน ถ้าเราเปลี่ยนโหมด แต่ถ้าเราเล่นนะครับมีแต่ความสูญเสียนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับโอเคผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ และวันนี้ ผมเองก็มีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าแล้วมาแชร์ให้ทุกคนฟังซึ่งน้องได้ไลน์มาคุยกับผมนะครับบอกว่าพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟช่วยทำคลิปให้ผมหน่อยดี ผมเองก็แชร์ผิดแชร์ถูก ก็คือจับเรื่องราวไม่ถูกนะครับ เพราะตอนนั้นน่ะ ผมโมโหตัวเองมาก ผมจะกลับบ้านในช่วงเดือนเมษายนแล้ว แต่มาพลาดท่า เสียให้กับสล็อตเดือนมีนาคมเดือนเดียวหมด สามแสนแปดหมื่น บาท มันยังเป็นภาพจำณตอนนั้นเลยเพราะผมเองไม่รู้จักเวลาของตัวเอง แล้วผมเองก็รับปากน้องนะครับว่าอ่ะเดี๋ยวพี่จะช่วย ให้เรามีคลิปเป็นของตัวเองนะ ดีเทลแห่งการเล่นได้ ผมจะตัดออกนะครับ นับตั้งแต่นี้ต่อไป เป็นอันว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันนะครับขอให้เดือนธันวาคมอ่ะ เป็นเดือนที่ดีนะครับขอให้คลิปอ่ะมันเตือนสติพวกเราได้เป็นอย่างดี ไอเรื่องได้เนี่ยพวกเราอ่ะชอบจำกันนัก ไม่รู้เป็นอะไร ของที่มันเคย อดีตน่ะ ปล่อยไป แต่ ภาพจำแห่งความสูญเสียเราต้องจำให้แม่น พยายามนึกให้ออกนะครับ เพราะมันจะเป็นเครื่องเตือนสติพวกเราทุกคนเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าการพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นมีแต่แย่ลงจมลงแล้วก็พินาศลงนะครับผมเพื่อไม่เป็นการรอช้าและเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับพี่อ๊อฟ เอฟ ซี ครับ วันนี้อยากมาแชร์ประสบการณ์เสียพนันครับ เพื่อเตือนสติตัวเองและใครหลายๆคนที่ยังเล่นอยู่ครับ ผมชื่อจง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ทำงานเป็น คิว ซี ในโรงงานแห่งหนึ่ง ในจังหวัดระยองครับ มีรถ มีบ้าน บ้านนะผ่อนอยู่นะครับมีแฟนและมีลูกสองคนครับ ผมติดพนันสล็อตเล่นมาสามปีครับ ช่องทางในการรู้จักมันก็มาจากเพื่อนๆครับ เห็นเขาเล่นก็อยากเล่นตามครับ ผมเห็นเพื่อนได้กำไร ก็อยากได้เหมือนเขา โดยเกมสล็อตที่พวกเพื่อนๆผมเล่น ไม่เจาะจงไปที่เกมใดเกมหนึ่งครับ เล่นอยู่หลายเกมมากครับ โดนมันกินเกมนี้ก็ไปเกมนั้นนะครับในเดือนมีนาคมปีสองห้าหกเจ็ด ผมเริ่มเล่นเสียครับ เติมเงินเข้าไปครั้งละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ไม่นานก็หมด เพราะผมปั่นเบสละ ห้าสิบ ถึงเบสละ หนึ่งร้อย บาทครับ บางทีก็มีซื้อ free spin แต่ก็ขาดทุน พอปั่นเบสแพงเงินก็หมดไวมาก ไม่ยอมเติมเข้าไปใหม่ จาก ห้าพัน บาทก็กลายเป็น หนึ่งหมื่น บาท เริ่มหน้าดำคร่ำเครียด ตัวกินบางเพลงก็ไม่มา พอวายมาก็ไม่มีตัวกิน แตกในเกมน้อยมากครับ ขาดทุนสิครับวันนั้นหมด หนึ่งแสน บาทไม่ได้อะไรเลย นอนก็ไม่หลับ เมียเข้ากะดึก อีกใจหนึ่งก็คิดเสียดายเงินที่เสียไป เช็คดูยอดเงินในบัญชีเหลืออยู่ สองแสนห้า คิดในใจว่าจะเล่นแค่ ห้าพัน บาทก็พอ เมื่อได้การแล้วก็เติมไปอีก ห้าพัน บาท ไม่ยอมนอน ลุกขึ้นมาใหม่ ยิ่งเล่นก็ยิ่งมีภาพจำ สุดท้ายเสียคิดใหม่จะเล่นอีกแค่ ห้าพัน พอ ทำตามใจตัวเองตลอด ทั้งปั่นทั้งซื้อขาดทุนทุกรอบ ขนาดเวฟมันกินแล้วยังไม่รู้ตัวอีก คิดอยู่ว่า เราโดนไปอีก หนึ่งหมื่น แล้วนะ รวมของเก่าก็เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะ แต่แล้วความโลภมันจึงเกิดขึ้น กับอยากตามทุนคืน รวมถึงไม่ยอมด้วย เติมเข้าไปใหม่อีก ห้าพัน เล่นไปเล่นมาก็เสียครับ ยิ่งเสียก็ยิ่งหัวร้อน มีเงินอยู่กลัวอะไรครับ ไม่ใช่ปัญหา ทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหาอย่าเพิ่งแก้ เล่นก่อน วงเล็บความคิดนะครับ จนหมดไปอีก สี่หมื่น บาท จาก สองแสนห้าหมื่น ดีๆ เหลืออยู่ สองแสน แล้ว แล้วก็ได้หยุด ฝืนนอนหลับครับ ฝืนนะ ทำยังไงก็นอนไม่หลับ เพราะเครียดเรื่องเงินครับ และก็หลับๆตื่นๆจนถึงเช้า พอวันต่อมา ก็ยังไม่เล่นครับ สงสารแฟนกับลูก เพราะรู้สึกผิดครับ คือเอาเงินเก็บมาเล่น จนเกือบหมด สองสาม วันแรก ผมเป็นคนดีมาก เห็นเพื่อนเล่นเดินหนี ไปทางไหนก็เจอแต่คนปั่นสล็อต พยายามแล้วครับพี่อ๊อฟ แต่เพราะว่ายังมีเงินในบัญชีครับ มีภาพจำจากโรงงาน แล้วก็ฝากไปเล่น เล่นที่บ้านครับ เมียเข้ากะดึก เล่นตั้งแต่หกโมงเย็นเลย มันแล้วครับ ตอนแรกเลยบวกมาหกร้อยแล้ว ไม่ถอนครับ มันน้อยไป ปั่นเล่นมาเรื่อยๆ สุดท้ายก็โดนมันกิน เกมนี้ไม่เข้าท่าก็เปลี่ยนเกมใหม่ สรุปชั่วโมงนั้นเล่นประมาณห้าเกม เสียทุกเกม เกมละ สองพัน กว่าบาท โดนไปหมื่นกว่าแล้ว ไม่ยอมเติมเข้าไปใหม่ วนอยู่ในห้าเกมนั่นแหละ รอบหลังๆซื้อ free spin อย่างเดียว ขาดทุนทุกเกม เหมือนมันรู้เลย เหมือนมันล็อกกินเลย และก็หมดอีก ไม่ยอมเติมเข้าไปใหม่ อยู่คนเดียวด้วย ไม่มีใครช่วยคิด นอกจากแอดมินเว็บพนัน ช่วยเลือกเกมให้ แนะนำเกมไหน โดนแดกเกมนั้นครับ เมียหุงข้าวเอาไว้ให้กินไม่ต้องกินแล้ว อิ่มแล้ว กินอะไรไม่ลงแล้ว หากินกับสล็อตนี่แหละ กับข้าวห้าอย่างแพงๆทั้งนั้นเลย หัวร้อนใจร้อนมากครับ เล่นจนถึงสี่ทุ่มหมดไป หกหมื่น เท่ากับว่าโดนชั่วโมงละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นั่งพัก หยุดคิด คิดอะไรไม่ออก เงินเหลือแสนสี่ เดินไปเดินมาขาดสติ เมื่อมันไม่ไหวแล้ว ไปให้สุดดีกว่า ถ้วยรางวัลแห่งพนันออนไลน์ มันมีหน้าตาอย่างไร อยากไปรู้จัก ได้ยินแต่พี่อ๊อฟพูด วันนี้จะต้องรู้ให้ได้ และก็ได้เติมเงินเข้าไป เหมือนเดิม ยิ่งเล่น ยิ่งมีศัตรู ได้ได้เสียอยู่กับมันอยู่อย่างนั้นแหละ พอนานไปผมก็หมด และก็ขาดสติ เติมเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาตีสอง ตอนนั้นผมเหลือเงินอยู่ หกหมื่น เพราะว่าตั้งแต่สี่ทุ่มมาเลยโดนไปแปดหมื่น แต่ผมต้องหยุดชะงัก เพราะตีสองธนาคารหยุดทำธุรกรรม ผมใจร้อนมากหงุดหงิดอยากเล่น เพราะคนมันกำลังเสียอยู่ เพราะทำรายการได้อีกทีก็ตีสี่ ตอนนั้นเหลือเงินอยู่ หกหมื่น บาทครับ โมโหเครียดมากครับ และก็ได้หยุดนอนก่อน นอนก็ไม่หลับอีก คิดตลอด แล้วก็นอนไม่หลับเลย เห็นไหมครับ อาการของคนที่เสียพนัน ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ จนถึงเวลาตีสี่ ลองทำรายการฝากเข้าไปดู ปรากฏว่าได้แล้ว สุดท้ายก็ได้เล่นต่อนะครับ สรุปเล่นทั้งคืนเหมือนเดิมครับ ห่างไปหลายชั่วโมงก็มัน บวกกับใจร้อน เล่นจนถึงหกโมงครึ่ง เงินหกหมื่นก็หมด พอหมดแล้วก็เครียดครับ ไม่ได้นอนด้วย หน้าตาดูไม่ได้ แต่ก็ต้องไปทำงาน กลัวแฟนรู้ พอไปทำงานก็คิดมาก ทำงานแบบหลับๆตื่นๆ และก็ได้งีบช่วงพักเที่ยงนิดหน่อย และหลังจากนั้นก็เลิกงานมาพอมีแรง แต่ก็ยังอยากเล่นอยู่ และก็ได้โทรไปยืมเงินดอกเขามาเล่น ได้มาสามเจ้าครับ รวมเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท พอได้เงินมาก็เอามาเล่นจนหมด สรุปคืนนั้นอีกหนึ่งคืนก็นอนไม่หลับ เพราะเครียดเสียใจเสียดายเงิน ที่เคยมีในบัญชี สามแสนแปดหมื่น กว่าบาท ต้องหมดภายในเดือนเดียว และหลังจากนั้นมาผมก็นอนไม่หลับหลายคืน เครียดจนไปทำงานไม่ได้ และสุดท้ายก็ยอมรับสารภาพกับแฟน ว่าเอาเงินเก็บไปเล่นพนันจนหมด และก็เป็นหนี้เขาอีก สองหมื่นห้าพัน บาท พอแฟนรู้เขาก็เสียใจ แต่เขาก็ให้อภัยครับ และตั้งแต่นั้นมาผมก็ฟังคลิปของพี่ เลิกพนันวันต่อวันครับ จะได้เก้าเดือนแล้วครับ หมดหนี้แล้ว มีเงินเก็บบางส่วนแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เลิกพนันให้ได้ แค่อย่าทำตามใจตัวเอง ก็พอครับ แล้วคุณก็จะเลิกพนันได้นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ที่น้องอยากมาแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้ ก็เพราะว่าแม่มันจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ แต่ว่าน้องไปเสียท่าหมดเลย แล้วก็ไม่มีเงินกลับบ้าน แฟนก็เสียใจ ไม่ได้กลับไปหาลูก แต่ปีใหม่ปีนี้ น้องขอเลย ขอกลับบ้านอย่างภาคภูมิใจ เลิกพนันได้ด้วย หมดหนี้ด้วย มีเงินเก็บด้วยนะครับ แล้วก็อยากฝากเตือนทุกคนนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่เล่นพนันในช่วงเดือนธันวาคม หรือว่าโบนัสกำลังจะออกมา อาจจะเป็นเหมือนน้องก็ได้นะครับ อาจจะไม่เหลือเงินกลับบ้านเลย หรือไม่เห็นคลิปไหม ที่ผมลงไปเมื่อวันก่อน เจ็ดหมื่น กว่าบาท เอาไปเล่นพนันจนหมด เหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดีนะที่ผมแนะนำให้ไปจองตั๋วไปกลับ เลยได้มีรถกลับบ้านนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มี หนึ่งพันห้าร้อย ก็ยังดีกว่าไม่มี อย่างน้อยก็ได้ไปเห็นหน้าพ่อหน้าแม่นะครับ แต่ผมก็เชื่อว่ามีใครหลายคนนะครับ รอจังหวะและรอโอกาส ห้ามนะครับ เปลี่ยนความคิดใหม่ เราต้องรอจังหวะและรอโอกาสที่ได้เงินมาแล้ว ต้องโอนไปให้พ่อแม่เรา เอาโทรศัพท์ของเราไปฝากไว้กับแฟนเลย ไปฝากไว้กับใครก็ได้ ให้เขาโอนเงินออกจากบัญชีให้หมด ตัวเราเหลือไว้ร้อยเดียวก็พอ เท่านั้นแหละ ทีนี้ผีพนันมันจะออกมา กระวนกระวายอยากเล่น อยากฝาก อยากเติม ถ้าคุณทำได้เว็บพนันแพ้นะครับ เขาเสียใจเขาร้องไห้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณถูกคุมประพฤติแล้ว ขอแค่คุณคนเดียวก็พอ ที่เป็นหนึ่งในล้านคน หรือหลายล้านคนเลิกพนันได้ เพราะว่าอะไร เวลาเราหมดจากพนันมา มีใครยื่นมือช่วยเราบ้าง ไม่มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ เราดีเราชั่วก็อยู่ที่ตัวเรา ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่น ไม่ต้องไปหวังอะไรจากคนอื่น ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วเราก็จะได้อะไรจากสิ่งที่เราทำนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป เลิกพนันวันต่อวันนะครับ ย้ำอีกไม่นานเกินรอ เงินโบนัสก็จะไหลเข้ามาแล้วนะครับ รู้จักคุณค่าของเงินนะครับ เราทำงานมานานมาก นี่คือรางวัลแห่งความขยันของเรานะครับ เก็บรักษาไว้ให้ดี ผมอยากให้ทุกคนมีเงินอยู่ในบัญชี ผมอยากให้ทุกคนมีเงินกลับบ้าน เพื่อไปให้พ่อกับแม่ แล้วให้ลูกของเรานะครับ ต้องเป็นคนใหม่นะครับ ให้กำลังใจกันไปนะครับ สู้ต่อไป โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ